สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณโดยกับผมหมอเก่งพรหมญาณเก้าสิบเอ็ดครับผม สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดดวงชะตาให้กับคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ด้วยศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ มาดูกันว่า ไพ่พรหมญาณนั้นจะบอกอะไร ครูบาอาจารย์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนั้นจะบอกอะไร ในสามเรื่องหลักๆนะครับ การงาน การเงิน และสุขภาพ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วณบัดนี้ สำหรับการงานของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องเพิ่มความกระตือรือร้น หรือปลุกไฟในตนเองนะครับ เพื่อให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ทักษะการพูดการคุย การเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าในองค์กรของท่านนะครับ รวมถึงลูกค้านะครับ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านงานขายนะครับ ต้องมีการพูดคุยเจรจาประสานงาน หรือจะต้องปิดงานขายให้ได้นะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ มีโอกาสปิดงานขายได้ครับ ก็ขอให้ปิดการขายให้ได้นะครับผม ในช่วงนี้นะครับ หากท่านมีเป้าหมาย ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่น พยายามทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายนั้นให้สำเร็จให้ได้นะครับ ขอให้ท่าน อย่ากดดันตนเองจนมากเกินไปนะครับ จะส่งผลให้ท่านนั้นไม่มีความสุขในการทำงาน ขอให้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับผม การงานของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้นะครับ ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับ ก็ขอให้ท่านทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ และขอให้ท่านนั้นทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะครับผม มาต่อกันที่ด้านการเงินของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ การเงินในช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายไปกับการดูแลครอบครัว ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องจ่ายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ หากมีการวางแผนจัดการระบบการเงินที่ดี ก็จะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ คนวันจันทร์นะครับ เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับ ก็จะจ่ายไปกับสิ่งของเกี่ยวกับทางด้านความสวยความงามนะครับ แต่ถ้าหากวางแผนการเงินมาดีแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ก็ลองไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีที่เราเคารพนับถือนะครับ ก็จะได้รับความช่วยเหลือ เพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาทางด้านการเงินในช่วงเวลานี้ไปได้นะครับผม ในช่วงนี้นะครับ การเงินของท่านที่เกิดในวันจันทร์ มีความไม่แน่ไม่นอนนะครับ มีความผันผวนไม่นิ่ง ก็ขอให้จัดการวางแผนระบบการเงินให้ดี ก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ครับผม สำหรับทางด้านสุขภาพของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังอาการของเลือดลมหมุนเวียนไม่สะดวกนะครับ อาจมีอาการปวดหัว หน้ามืดตาลาย หรือเวียนหัวบ่อยครั้งนะครับ รวมถึงความดันและไมเกรนด้วยนะครับ ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการทำงานหนักมากเกินไปนะครับ ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อน รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา อาจส่งผลทำให้เป็นโรคกระเพาะและลำไส้ได้นะครับ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังอาการของความเครียดนะครับ อันเนื่องมาจากทำงานหนักมากเกินไป โดยไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ ควรหาวิธีผ่อนคลายจิตใจ ให้กลับสู่สภาวะปกติ เพื่อป้องกันอาการของโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ได้นะครับ ขอให้คนวันจันทร์นั้นดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงนี้ โดยเฉพาะสุขภาพทางด้านจิตใจนะครับ ก็ขอให้ดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับผม หากคนวันจันทร์นะครับ ในช่วงนี้ หากต้องการเสริมความเป็นสิริมงคล ในด้านการงาน การเงิน รวมถึงการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆนะครับ ก็ขอให้ไปขอพรต่อ ท่านปู่พระอินทร์นะครับ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ได้เลยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้คุณวันจันทร์นะครับ นำคำทำนายไปปรับใช้ หรือไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เพื่อเฝ้าระมัดระวัง ในเรื่องต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ท่านนั้น นำเอาคำทำนายไปพิจารณา และนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ คำทำนายทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ได้เป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ หากคำทำนายที่กล่าวมานั้นเกิดข้อผิดพลาดประการใดกับผมหมอเก่งกราบขอขมาขออภัยทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะครับ ติดต่อพ่อหมอได้ทุกช่องทางที่ระบุไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ทักทายพูดคุยกับพ่อหมอได้นะครับเดี๋ยวพ่อหมอจะเหงานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อหมอด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกับการทำนายดวงชะตาของกับผมหมอเก่งพรหมญาณเก้าหนึ่งครับผม